안녕하세요 こんにちは รถแทรมนะคะ สวนกันสนุกเลยอยู่กลางเมืองออสเตรเลียเลยนะคะ ข้างหน้าตึกตึกอะไรนะ Town Hall Town Hall ค่ะ Town Hall ออสเตรเลีย นี่นะคะ สวยงาม
ในออสเตรเลียนะคะเขานั่งรถแทรมกันเนี่ยเป็นปกติเลยนะคะในเมืองเวลาเดินทางไปไหนนะคะ จะไม่ใช่แค่รถบัสหรือว่ารถเมล์เนี่ยที่เป็นหลักในการนั่งนะคะ ก็จะเป็นรถแทรมเนี่ยสะดวกมากๆเลย มันก็คือคล้ายๆกับรถรถไฟนะคะ ขนาดเล็กแต่เขาเรียกว่าเป็นรถแทรมนะคะ ก็คือรถรางนั่นเองนะคะ วันนี้เอาศัพท์เกี่ยวกับการนั่งยานพาหนะมาฝากนะคะ จะบอกเวลาเราจะนั่งอะไรเนี่ยจะใช้จุดจุดจุดนิโนริมัสจุดจุดจุดนิโนริมัสนะคะ ก็คือในจุดจุดจุดเนี่ยเราก็เอายานพาหนะมาใส่นะคะ อย่างเช่นเครื่องบินนะคะ เรือนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าเรานั่งเครื่องบินนั่งเรือเนี่ย เราก็จะใช้ประโยคว่าฮิโกกินิโนริมัสหรือฟุเนะนิโนริมัสก็คือนั่งเครื่องบินหรือว่านั่งเรือนั่นเองค่ะฮิโกกิแปลว่าเครื่องบินฟุเนะแปลว่าเรือนะคะสำหรับเวลาเราจะบอกว่าเรานั่งรถแทรมคือรถรางนะคะ หรือว่ารถไฟเนี่ย เราก็จะบอกว่า tram ni norimasu หรือเด้งชานิโนริมัสนะคะนะคะสำหรับเวลาเราจะนั่งแท็กซี่นะคะ นั่งรถยนต์หรือว่านั่งรถเมล์นะคะ รถโดยสารประจำทางเนี่ย เราก็จะบอกว่าแท็กซี่นิโนริมัสคุรุมะนิโนริมัสบัสสึนิโนริมัสนะคะ หรือแม้แต่คำว่าม้านะคะ ม้าเราก็จะใช้ประโยคนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นอุมะนิโนริมัสขี่ม้าค่ะ จักรยานก็จิเต็งชานิโนริมัสจิเต็งชานิโนริมัสนะคะ ขี่จักรยานค่ะ ส่วนคำว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าจักรยานยนต์นะคะในภาษาญี่ปุ่นเราใช้คำว่า bike เพราะฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราก็จะบอกว่า bike ni norimasu bike ni norimasu ค่ะ ลองเอาประโยคนี้ไปฝึกพูดกันดูนะคะ แล้วเจอกันนะคะ จ้านี้บ๊ายบาย